ถ้าวิทยาศาสตร์บอกว่าโลกเป็นวงกลม โลกของเราสองคนต้องเป็นรูปหัวใจแน่เลยค่ะ โอ้โห เรื่องหวานๆแบบนี้ลูกแก้วมีเยอะมากค่ะ เยอะจนเพื่อนๆบอกว่าเบาได้เบา แต่เราจะเบาหวานยังไงเอ้ย แต่จะเบาหวานยังไงให้จิตใจไม่เบาหวิว วันนี้เราไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการท่องโรคกับหมอจุฬาภรณ์นะคะ แล้ววันนี้คุณหมอที่จะพาเราท่องโรคเบาหวานนะคะ อยู่กับเราแล้วค่ะ ขอต้อนรับแพทย์หญิงธัญชนันท์พรธารักษ์เจริญนะคะ และแพทย์หญิงบททมัยเดชเทศค่ะ สวัสดีค่ะ ทั้งสองท่านนะคะมาจากศูนย์อายุรกรรมเฉพาะทางอายุรศาสตร์ต่อมไร้ท่อนั่นเองค่ะ คุณหมอคะวันนี้เราจะมาท่องโรคเบาหวานกัน ก่อนอื่นเลยขอถามนะคะว่าโรคเบาหวานคืออะไรคะ
ค่ะโรคเบาหวานนะคะก็คือโรคที่เกิดจากความผิดปกติของร่างกายเราอะค่ะที่ทำให้ไม่สามารถที่จะดึงน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้นะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็ทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้น
อืม
โรคนี้เกิดจากความบกพร่องของฮอร์โมนตัวหนึ่งค่ะที่เรียกว่าอินซูลินนะคะซึ่ง
ค่ะ อืม
อาจจะเกิดจากทั้งเรื่องของการที่ร่างกายหลั่งอินซูลินได้ไม่เพียงพอหรือว่าอินซูลินที่หลั่งออกมาเนี่ยทำงานได้ไม่เพียงพอค่ะก็เลยทำให้เกิดภาวะน้ำตาลสูงค่ะแล้วก็จะเกิดผลตามมาอย่างอื่น
อืม ค่ะ อืม ค่ะและทราบมาว่าโรคเบาหวานเนี่ยมีหลากหลายชนิดเลยด้วยใช่ไหมคะหลายประเภทใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะก็คือถ้าตามการแบ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือแบ่งอยู่เป็นสี่อย่างนะคะก็คือ
สี่อย่าง
เรียกว่าหนึ่งก็คือเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะก็คือเบาหวานที่พบในคนที่อายุน้อยๆหน่อยค่ะเป็นเกิดจากโรคของภูมิคุ้มกันทำให้เกิดการทำลายของตับอ่อนทำให้ไม่สามารถที่จะหลั่งหลั่งอินซูลินได้เพียงพอ
อืม ค่ะ อืม
อีกชนิดนึงคือเบาหวานชนิดที่สองนะคะซึ่งก็เป็นเบาหวานที่พบในคนทั่วไปที่อาจจะมีรูปร่างอ้วนนะคะมีพฤติกรรมการทานอาหารที่ผิดไปซึ่งซึ่งก็พบค่อนข้างเยอะในบ้านเรานะคะ
อืม เจอบ่อยค่ะ
ใช่ค่ะส่วนชนิดที่สามคือเบาหวานที่พบในคนตั้งครรภ์ค่ะซึ่งก็เจอในช่วงอายุครรภ์ประมาณสองถึงสาม
ค่ะ โดนตรวจเหมือนกันค่ะ
อ๋อโดยตรง
อืมอ่ะ
ค่ะ ส่วนชนิดที่สี่ก็คือเป็นชนิดที่เกิดจากสาเหตุอื่นๆที่มีเหตุเฉพาะเจาะจงอย่างเช่นมีการได้ยาหรือว่าเป็นจากเรื่องของพันธุกรรมโดยตรงนะคะ
อืม ค่ะ คุณหมอคะและเรื่องของเบาหวานที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมอะค่ะถ้าสมมติปู่ย่าตายายญาติของเราเนี่ยมีคนเป็นเรามีวิธีการสังเกตตัวเองหรือว่าแบบดูแลตัวเองเบื้องต้นยังไงบ้างคะเพราะว่าเราต้องมีสิทธิ์เป็นมากกว่าคนอื่นใช่ไหมคะ
คือเบาหวานเนี่ยก็คือถ่ายทอดทางพันธุกรรมจริงนะคะแต่ว่าการถ่ายทอดเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับชนิดของเบาหวานนั้นๆว่าจะถ่ายทอดรุนแรงมากแค่ไหนนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นเบาหวานชนิดที่สองที่พบทั่วไปเนี่ยก็จะมียีนบางตัวที่อาจจะถ่ายทอดทำให้เกิดความโอกาสที่เราจะเป็นเบาหวานสูงกว่าคนทั่วไปเพราะฉะนั้นในคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นเบาหวานเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดูแลตัวสุขภาพในเรื่องของการคุมอาหารนะคะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูงตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆนะคะออกกำลังกายให้สม่ำเสมออย่าปล่อยให้ตัวเองมีน้ำหนักเกินนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือถึงเวลาอายุเกินสามสิบห้าปีก็แนะนำให้ตรวจตรวจสุขภาพนะคะเช็คเรื่องของเบาหวานแล้วก็สังเกตความผิดปกติอาการที่เป็นโรคแทรกซ้อนของเบาหวานอย่างเช่นปัสสาวะเยอะนะคะหิวน้ำบ่อยอะไรเงี้ยค่ะน้ำหนักลดผิดปกติค่ะก็รีบมาตรวจค่ะ
เราได้ทราบมาแล้วนะคะว่าเบาหวานมีอยู่ด้วยกันสี่ชนิดอย่างที่คุณหมอได้บอกไปนะคะซึ่งผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นเนี่ยก็คือเหมือนว่าเป็นกันได้ทุกช่วงวัยเลยอย่างที่คุณหมอบอกว่าตั้งแต่เด็กๆนะคะจนถึงคนที่มีโรคอ้วนหรือว่าคุณแม่ตั้งครรภ์นี่ก็เคยโดนตรวจมาเองด้วยเหมือนกันแต่ว่ารอด ดีมากตอนนั้นลุ้นมากเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เป็นกรรมพันธุ์ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องราวของอาการของโรคดีกว่าลักษณะอาการจะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน
ค่ะอาการของโรคส่วนใหญ่ผู้ป่วยก็จะมีอาการอ่อนเพลีย
ค่ะ
มีกระหายน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อย
อืม
แล้วก็มีน้ำหนักลดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุค่ะ
ค่ะน้ำหนักลดด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เนื่องจากคนไข้เนี่ยเขาจะมีการเสียน้ำตาลไปในปัสสาวะในปริมาณเยอะ
อ
ร่วมืกับการที่เสียน้ำตาลไปในปัสสาวะเนี่ยจะมีการดึงน้ำทำให้เสียน้ำไปในปัสสาวะด้วยค่ะทำให้คนไข้เนี่ยมีน้ำหนักลด
ม อ๋อ
บางคนลดได้ถึงประมาณ สิบ กิโลเลยค่ะ
โอ้โหอย่างนี้เราสามารถที่จะสังเกตตัวเองเบื้องต้นได้ยังไงบ้างคะคุณหมอว่าเฮ้ยอาการประมาณนี้เนี่ยน่าจะเข้าข่ายแล้ว
เนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าคนไข้เริ่มมีอาการรู้สึกช่วงนี้กระหายน้ำบ่อยมากขึ้น หรือว่านอนหลับไปแล้วตอนกลางคืนต้องตื่นมาปัสสาวะบ่อยกว่าปกติ
อืม อื
อย่างเช่นเกิน
ม
หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อคืน
ค่ะ
ร่วมกับคนไข้มีอาการน้ำหนักลดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักเลย ไม่ทราบสาเหตุมาก่อน
อืม
อาจจะต้องมาตรวจหาเบาหวานเพิ่มเติมค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็อย่า happy ไปถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองผอมเพรียว slender แปลกๆขึ้นมาก็ควรที่จะต้องดูแลตัวเองด้วยตรงจุดนี้นะคะหรือว่าการตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อยนี่ก็สำคัญโอ้ยอย่างนี้ตอนท้องนี่แยกยากเหมือนกันนะคะคุณหมอเพราะว่าเราตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อยด้วยแล้วก็แบบเออดูมีอาการที่เข้าข่ายเบาหวานเยอะเหมือนกันนะคะซึ่งคุณผู้ชมก็ต้องดูแลตัวเองสังเกตตัวเองหมั่นสังเกตตัวเองบ่อยๆด้วยนะคะ คุณหมอคะสำหรับทางการแพทย์เนี่ยมีวิธีการวินิจฉัยโรคเบาหวานยังไงบ้างคะ
ล่าสุดนะคะตามสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยอะค่ะก็มีวิธีวินิจฉัยทั้งหมดสี่วิธีค่ะ
ค่ะ
วิธีแรกก็คือถ้าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการของระดับน้ำตาลในเลือดสูงอย่างเช่นอาการอ่อนเพลียปัสสาวะบ่อยกระหายน้ำบ่อยน้ำหนักลดร่วมกับตรวจระดับน้ำตาลในเลือดไม่ว่าจะเป็นเวลาใดๆก็ตามไม่จำเป็นต้องงดน้ำงดอาหารมาก่อนนะคะถ้าเกิดมีระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่าเท่ากับสองร้อยมิลลิกรัม
ค่ะ
per เดซิลิตรขึ้นไปก็สามารถวินิจฉัยโรคเบาหวานได้เลยหรือในกรณีที่คนไข้ไม่ได้มีอาการของน้ำตาลในเลือดสูงค่ะเราสามารถตรวจระดับน้ำตาลในเลือดโดยที่ให้คนไข้เนี่ยงดน้ำงดอาหารมาก่อนอย่างน้อยแปดชั่วโมงค่ะถ้าระดับน้ำตาลมีค่าตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบหกมิลลิกรัม
อืม อืม ค่ะ
per เดซิลิตรขึ้นไป หรือข้อที่สามก็คือการที่คนไข้มีระดับน้ำตาลสะสมหรือฮีโมโกลบิน
ค่ะ
เอ วัน ซี ค่ะ ตั้งแต่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปโดยที่ต้องมีห้องปฏิบัติการที่ทำการตรวจเนี่ยที่ได้มาตรฐานนะคะ
อืม ค่ะ
หรือข้อสุดท้ายก็คือถ้าเกิดคนไข้เนี่ย มาตรวจโดยการกินน้ำตาลแล้วก็เจาะเลือดหลังจากกินน้ำตาลไปแล้วสองชั่วโมงค่ะถ้าเกิดระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย
ค่ะ
มีค่าตั้งแต่สองร้อยมิลลิกรัม per เดซิลิตรขึ้นไป ที่พูดมาข้อสองถึงข้อสี่นะคะจะต้องทำการตรวจซ้ำเพื่อยืนยันทั้งหมดสองครั้งค่ะถ้าเกิดว่าตรวจผลผลผิดปกติทั้งหมดสองครั้งขึ้นไปเนี่ยก็จะสามารถวินิจฉัยโรคเบาหวานได้แต่ว่าถ้าเกิดตามสมาคมโรคเบาหวานแห่งสหรัฐอเมริกาล่าสุดนะคะเขาก็แนะนำว่าการตรวจซ้ำครั้งที่สองเนี่ยจะสามารถใช้เลือดหลอดเดิมได้โดยที่คนไข้ไม่ต้องเจ็บตัวเจาะเลือดซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ
อืม อืม อืมอันนี้ก็คือขั้นตอนวิธีการวินิจฉัยนะคะ ปุ๊บปั๊บเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้พูดถึงขั้นตอนการรักษากันบ้างดีกว่ามีวิธีการรักษายังไงบ้างคะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน
ค่ะที่จริงการรักษาเบาหวานก็จะแบ่งเป็นหลักๆสองเรื่องนะคะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะสองก็คือการรักษาด้วยยานะคะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็คือเรื่องของอาหารก็คือต้องเริ่มจากการควบคุมอาหารก่อนเลยลดอาหารที่เป็นอาหารที่เป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวก็คือพวกน้ำหวานขนมหวานผลไม้ที่มีรสหวานนะคะ
อื ม ค่ะ ยากมาก
ยากมากจริงๆแล้วก็อันที่สองก็คือการออกกำลังกายนะคะที่ต้องแนะนำให้ออกกำลังกายอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ส่วนเรื่องของการรักษาด้วยยาเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับลักษณะของเบาหวานที่เป็นความรุนแรงแล้วก็โรคโรคร่วมที่คนไข้เป็นนะคะซึ่งคุณหมอก็จะพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าจะต้องให้ยารักษาเบาหวานเป็นชนิดไหนจะเป็นยารับประทานหรือจะเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
ยาฉีดอินซูลินนะคะ
อืม
โดยในกลุ่มที่ต้องใช้อินซูลินแน่ๆเลยก็จะเป็นเบาหวานที่เป็นเบาหวานตั้งครรภ์หรือว่าในกลุ่มที่เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะที่อันนี้จะต้องใช้อินซูลินแน่นอน
อืม ค่ะ พูดถึงโรคร่วมหรือว่าโรคแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นเนี่ย เช่นโรคอะไรบ้างคะคุณหมอ
ค่ะก็โรคแทรกซ้อนเนี่ยก็คือจากหนึ่งก็อาจจะเป็นจากเรื่องของภาวะน้ำตาลที่สูงขึ้นมากอย่างรุนแรงเช่นภาวะเลือดเป็นกรดจากเบาหวานนะคะอันนี้ก็มักเจอในเบาหวานชนิดที่หนึ่งหรือว่าในเบาหวานชนิดที่สองที่ไม่
ค่ะ
มีไม่ได้รักษาได้ดีแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนมีติดเชื้อมีอะไรแทรกซ้อนนะคะส่วนโรคร่วมอย่างภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นที่เกิดจาก
อืม
ภาวะแทรกซ้อนของการที่เป็นเบาหวานมานานก็อย่างก็จะไปที่หลายอวัยวะค่ะอย่างเช่นที่ตานะคะก็จะมีเบาหวานขึ้นตาทำให้จอประสาทตาเนี่ยมีเลือดออกนะคะสูญเสียการมองเห็น
ค่ะ อืม อืม
อันที่สองก็คือมีเรื่องของเบาหวานลงไตได้นะคะก็คือทำให้เริ่มแรกก็อาจจะมีแค่โปรตีนรั่วในปัสสาวะระยะยาวไปเรื่อยๆก็จะทำให้เกิดภาวะไตวายจนถึงต้องฟอกไต
ค่ะ โอ้โฮ
นะคะ ส่วนที่สามก็จะเป็นเรื่องของ เส้นเลือดนะคะทั้งหลายที่เส้นเลือดที่สมองและเส้นเลือดที่หัวใจก็คืออาจจะมีภาวะแทรกซ้อนมีการตีบแตกได้ค่ะก็เลยทำให้เกิดภาวะหัวใจขาดเลือดภาวะเส้นเลือดสมองตีบพวกนี้ได้ค่ะซึ่งภาวะพวกนี้ก็คือก็เป็นภาวะแทรกซ้อนที่เจอในคนไข้ที่คุมเบาหวานไม่ค่อยดี
ค่ะ อืม ฟังแล้วก็หวาดเสียวเลยนะคะไม่เป็นจะดีกว่าแต่ถ้าเป็นแล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีมากๆด้วยให้คุณหมอฝากถึงผู้ป่วยเลยค่ะว่าจะต้องดูแลตัวเองมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างใช้ชีวิตยังไงบ้าง
ก็คือคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะก็หนึ่งก็แนะนำว่าเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็คือควรจะทำเป็นหลักเลยนะคะสำคัญมากแต่ที่อยากจะเน้นย้ำก็คือช่วงเวลาป่วยนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีปัญหาเรื่อง
ค่ะ สำคัญมากๆค่ะ
ช่วงหน้าฝนอาจจะมีเรื่องของไข้หวัดมีอะไรค่ะถ้าคนไข้เจ็บป่วยเนี่ยค่ะก็อยากจะเน้นย้ำเรื่องของยาค่ะถ้าเกิดว่ามีฉีดอินซูลินอยู่ค่ะก็แนะนำว่าอย่าหยุดฉีดอินซูลินเองนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าให้ดีก็ควรจะมีการเจาะน้ำตาลปลายนิ้วเพื่อประเมินดูว่ามีปัญหาเรื่องของน้ำตาลขึ้นหรือลงผิดปกติไหมแต่ถ้าทานอาหารไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องพยายามทานอาหารอ่อนที่มีน้ำตาลบ้างนะคะแล้วก็เจาะน้ำตาลดูถ้าน้ำตาลเริ่มสูงหรือต่ำผิดปกติก็แนะนำให้รีบมาพบแพทย์ค่ะ
อืม ค่ะ อืมหลายคนนะคะที่เป็นโดยเฉพาะผู้ใหญ่เอาเป็นเคสใกล้ตัวเลยแล้วกันแถวๆในบ้านคนในครอบครัว เขาจะรู้สึกว่านิดนึงนะ กินอันนี้หน่อยนึงกินอันนั้นหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย คุณหมออยากให้ฝากถึงผู้ใหญ่ที่แบบว่าชอบที่จะแบบมี cheat day อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ญาติอาจจะมีส่วนสำคัญนะคะในการที่ช่วย
ค่ะ
เตือนผู้ป่วยว่าอาหารชนิดนี้เราควรหลีกเลี่ยงนะหรือว่าไม่ควรรับประทานอาหารที่ผู้ที่ผู้ป่วยแบบควรหลีกเลี่ยงค่ะต่อหน้าผู้ป่วยเพราะจะเป็นการทำให้คนไข้เขาอยากรับประทานอาหารชนิดนั้นไปด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อมีส่วนเหมือนกันนะคะนี่ทางบ้านสมมุติทานทานกันอยู่แล้วเราจะบอกผู้ใหญ่ว่าอันนี้ทานไม่ได้อย่างเงี้ยเราจะต้องร่วมมือร่วมใจช่วยกันทั้งครอบครัวใช่ไหมคะและผู้ใหญ่เองก็ต้องฟังด้วยนะคะคุณหมอบอกแล้วนะคะนี่ฝากบอกไปทางคุณผู้ชมทางบ้านตรงนี้ได้เลยนะคะ สิ่งที่ควรระมัดระวังมากๆเลยสำหรับผู้ป่วยเบาหวานคืออะไรคะในการใช้ชีวิต
อ่าก็คือเรื่องของการตรวจตรวจติดตามนะคะตรวจติดตามอย่างสม่ำเสมอ
ตรวจติดตาม ค่ะ
นะคะแล้วก็เมื่อเกิดภาวะมีปัญหามีภาวะที่ผิดปกติไปอะค่ะก็ควรจะรีบมารับการรักษา
ค่ะ
นะคะ
อืม อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้นาน
อย่าไปทิ้งไว้นาน
ค่ะ แล้วก็ต้องมีการเช็คตัวเองเช็คตลอดเวลาอย่าพลาดนัดนะคะทุกคนสำคัญมากจริงๆนะคะ
ใช่
และสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นโรคเบาหวาน แล้วก็อยากจะให้คุณหมอเนี่ยฝากถึงการดูแลตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้ไปเจอกับโรคนี้เข้าควรต้องทำยังไงบ้างคะ
ต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคเบาหวานนะคะ ได้แก่
ค่ะ
การรับประทานอาหารในปริมาณที่มากเกินไป โดยเฉพาะอาหารที่เป็นมีคาร์โบไฮเดรตสูง มีน้ำมีน้ำตาลสูง หรือว่ามีไขมันสูงค่ะ ร่วมกับต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเกิดภาวะน้ำหนักเกินหรือว่าอ้วนค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคเบาหวาน ถ้าเกิดเราหลีกเลี่ยงปัจจัยเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้โอกาสที่เราจะเป็นเบาหวานลดลงค่ะ
นี่ดูแลตัวเองกันให้ดีด้วยนะคะทุกคนค่ะ และวันเบาหวานโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ที่จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้ตระหนักถึงความสำคัญของโรคเบาหวาน ปีนี้คำขวัญคืออะไรคะคุณหมอ
ค่ะปีนี้คำขวัญของวันเบาหวานโลกนะคะก็คือเรื่องของเป็นเรื่องของพยาบาลกับเบาหวานนี่คือ Nurse make the difference ก็คือวันเบาหวานโลกเนี่ยที่จริงจัดเป็นประจำทุกปีนะคะตรงกับวันที่
ค่ะ
สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปีนะคะซึ่งเป็นวันที่จัดขึ้นเพื่อให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลเรื่องของโรคเบาหวานนะคะทีนี้ในปีนี้ก็คือจัดเน้นย้ำเรื่องของพยาบาลกับเบาหวานก็คือเน้นตระหนักให้เห็นความสำคัญของพยาบาลค่ะในการดูแลเบาหวานตั้งแต่เริ่มวินิจฉัยนะคะเริ่มให้การรักษาให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพอะค่ะก็คือพยาบาลเนี่ยจะเป็นตัวตัวหลักเป็น
ค่ะ
key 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 person ที่ในการดูแลคนไข้ค่ะก็อยากจะเน้นย้ำให้ทุกคนดูแลเรื่องของเบาหวานแล้วก็ตรวจตรวจติดตามอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยดูแลตัวเองเนาะไม่ป่วยก็จะดีที่สุด หรือว่าถ้าใครป่วยหรือว่ามีญาติพี่น้องที่ป่วยเนี่ยก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างที่คุณหมอทั้งสองท่านได้แนะนำกับเราไปวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณหมอทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ที่พาเราท่องโลกเบาหวานค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าจะพาไปท่องโรคอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ